ภาพที่เห็นนี่เป็นภาพเมื่อสักประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ 2 ปีที่แล้ว เรา ตั้งใจกันเพื่อที่จะชี้ประเด็นให้เห็นจริงๆนะครับว่า ภูกระดึงเนี่ย มันควรที่จะทำให้เป็นของหายาก นะครับไม่ควรที่จะปล่อยให้มัน ถูกเข้าถึงได้ง่าย นะครับเข้าถึงง่ายๆมีหนำซ้ำแล้วก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างที่ ไม่ได้ มีการรักษาเท่าที่ควร นะครับ ถ้าสองประเด็นนี้ มันมาควบกันก็คือเข้าได้ง่าย ใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางแล้วก็ไม่ได้บำรุงรักษาผมว่า มันต่อไปเลยครับว่านั่นคือการทำลาย เราถูกทำลายมาเยอะแล้วนะครับ คำถามอันหนึ่งที่บอกว่า ประเทศไทยเนี่ยควรจะมีกระเช้ากับเขาได้แล้ว ต่างประเทศเขามีกันเยอะแล้วทำไมประเทศไทยมีบ้างไม่ได้ผมก็เห็นนะครับกระเช้าประเทศไทยนี่ก็มีนะฮะ ที่หาดใหญ่ ที่สงขลาใช่ไหมครับที่สงขลามีผมมีภาพมาให้ดูบ้างด้วยนะครับ แต่ว่านี่เป็นที่ต่างประเทศนะครับอันนี้เป็นที่ Table Mountain นะครับที่ แอฟริกาใต้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยกระเช้าที่ผมเอามาให้ท่านดูในวันนี้นี่นะครับ ผมไปมาหมดแล้วจริงๆนะครับรวมทั้งที่ภูกระดึงที่ผมเคยอาศัย เดินตามรุ่นพี่อยู่นะครับผมอยู่บนนั้นมาประมาณ3ปี นะครับเดินขึ้นลงขึ้นลงอยู่นานมากนะครับ อยู่ในสมัยของ พี่สว่างผมจำชื่อท่านไม่ชัดเจนนะครับหน้าเขาเหมือนกรุงศรีวิไลมากนะครับเราก็เรียกแกว่าพี่กรุงพี่กรุงผมว่าท่านที่อยู่บนนู้นนานๆคงจะเคยได้เห็นนะครับ อันนี้ที่ Table Mountain นะครับเดี๋ยวผมอยากให้ท่านได้ดูภาพของกระเช้าไปก่อนนะครับกระเช้าอันนี้จุได้มากนะครับจุได้ประมาณ40นะครับประมาณ40นะครับ แล้วก็อันนี้ใกล้บ้านเราหน่อยครับที่ Ocean Park นะครับที่ เขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเช้าที่ข้ามจากเขาลูกหนึ่งไปเขาลูกหนึ่งนะครับก็จะผ่าน ทะเลนะครับก็จะมีสถานีกระเช้าอยู่นะครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอันนี้เปิดสำหรับท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับ1กระเช้าเนี่ยจะได้ประมาณ6คนซึ่งก็จะใกล้เคียงกับกระเช้าที่เขาทำวิจัยกันมานะครับว่าจะใช้กระเช้าแบบไหนขึ้นภูกระดึงนะครับก็ใกล้เคียงกับอันนี้นะครับอันนี้ก็ที่เดียวกันนะครับที่ฮ่องกงเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับขึ้นไปยังบนยอดเขานะครับกระเช้านี้ชื่อว่ากระเช้านองปิงนะครับซึ่งก็ลักษณะใกล้เคียงกันกับกระเช้าที่เอาขึ้นไปบนภูกระดึงเลย นะฮะก็แต่ว่านี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมเคยติดค้างอยู่บนนี้ประมาณ40นาที นะครับ40นาทีไอ้ตัวผมอะคุ้นชินกับมันอยู่แล้วแล้วก็ทำใจอยู่แล้วว่าเวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นง่ายไม่ว่าจะเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่รวมทั้งไอ้กระเช้านี้ด้วยติดค้างห้อยอยู่บนนั้นนะครับ 40 นาทีไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ อันนี้ก็ใกล้บ้านเราอีกหน่อยนะครับที่ลังกาวี นะครับที่ลังกาวีจะเห็นสถานีนะครับว่ามันมีพื้นที่อยู่ก็ไม่มากนะครับมีพื้นที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ อันนี้สำหรับเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยครับสิงคโปร์เนี่ยภูเขาหมดแล้วนะครับเพราะเขาตัดภูเขาไป ถมทะเลหมดนะครับเหลือภูเขาอยู่ลูกเดียว นะครับก็คือสถานีกระเช้าเนี่ยนะครับที่อยู่ฝั่งแผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่ของเขาก็คือเกาะเนี่ยนะครับแล้วก็ข้ามไปยังเซนโตซานะครับเหลือภูเขาอยู่ลูกเดียวนะครับแล้วก็กระเช้าที่เซนโตซาเนี่ยเคยขาด นะครับเคยขาดนะครับเคยขาดมาครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ที่แชงกรีล่านะครับที่แชงกรีล่าที่ใครไปตาลีลีเจียงนะครับก็คงจะเคยขึ้นกระเช้านี้ก็ค่อนข้างจะดิ่งพอสมควรนะครับ นะฮะส่วนอันนี้ครับที่งอไบ นะครับหรือว่าเขาเรียกเหมยซานนะครับในตำนานของการท่องยุทธจักรต่างๆอันนี้เป็นกระเช้าที่ใช้เทคโนโลยีของทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับคือซื้อของทางสวิตมาเลย นะครับประมาณ70คนนะครับต่อ1กระเช้านะครับแต่ข้างบนนั้นบนสถานีข้างบนนั้นก็พื้นที่อยู่แค่ประมาณสัก 2-3 ตารางกิโลเมตรนะครับไม่กว้างเท่าไหร่ นะครับอันนี้ครับประเทศไทยมีกระเช้าแล้ว ที่หาดใหญ่ นะครับและท่านดูสถานีกระเช้าที่นี่นะครับว่าขนาดว่าอยู่ใกล้ขนส่งง่าย นะครับวัสดุอุปกรณ์ขนส่งได้ง่ายมากท่านลองดูสภาพของสถานีกระเช้าของที่หาดใหญ่ นะครับ อันนี้ที่ทิตลิสครับกระเช้านี้เป็นกระเช้าหมุนฮะกระเช้าหมุนกระเช้าใบนี้เนี่ยจุได้ครั้งละ 80 นะครับ80 คนยืนอยู่เฉยๆพื้นที่ตรงกลางมันก็จะหมุนไปเองแต่ก่อนที่จะถึงกระเช้านี้เนี่ยมันจะต้องขึ้นกระเช้าเล็กไปก่อน2ทอด ถึงจะไปเจอกระเช้าลูกสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็น point to point เหมือนกันคือจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเพราะว่าข้างบนนั้นพื้นที่ ข้างบนแตกต่างกับภูกระดึงชัดเจนมาก นะครับอันนี้เป็นสถานีกระเช้านะครับแล้วก็ ตรงบริเวณสถานีกระเช้านี่นะครับผมฝากไว้ให้กับคนในพื้นที่นะครับที่บางทีผมได้ยินแล้วผมก็รู้สึกสะท้อนใจนะครับว่าคนพื้นที่บอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนภายในพื้นที่ที่เขาอยากได้กระเช้าคนนอกพื้นที่อย่ายุ่งได้ไหมนะครับผมเป็นคนนอกพื้นที่จริงๆอะครับนะฮะไม่ปฏิเสธครับแต่ว่าผมก็รักพื้นที่ ไม่ต่างกับที่ท่านรักนะครับแต่ว่ากำลังจะบอกว่า ทุกสถานีกระเช้าครับพอเวลาสร้างกระเช้าเสร็จแล้วเนี่ย น้อยมากครับที่เขาจะให้ผลประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆที่อยู่แถวนั้นไปใช้พื้นที่ในการทำธุรกิจ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าท่านจะเปลี่ยนสถานภาพทันทีนะครับจากเจ้าของพื้นที่ นะครับจากเจ้าของพื้นที่ท่านจะถูกเปลี่ยนสถานภาพแล้วแต่ว่าท่านจะเปลี่ยนไปเป็นอะไร นะครับอันนี้เป็นสถานีกระเช้าที่อยู่ข้างล่างนะครับของภูเขาทิลิสที่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับอันนี้ที่เยอรมันนะครับที่ซุกสปิเซ่นะครับอันนี้ก็ได้ประมาณ70คนเหมือนกัน นะครับยืนอย่างเดียวนะครับไม่นั่งนะครับ อันนี้ก็ที่ชาโมนิกนะครับเล็กกว่ารูปเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับแต่บนสถานีของเขาเนี่ย มีแค่นี้ฮะ อันนี้เขาจำเป็น ถ้าเขาไม่ขึ้นกระเช้า นะครับก็คงจะต้องใช้วิธีการปีนป่ายอย่างเดียวในบางฤดูกาลถ้าหิมะตกก็ขึ้นไม่ได้ นะครับอันนี้คือความจำเป็นของเขาที่เขามีนะครับแต่ความจำเป็นของเราเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นะฮะอันนี้มาถึงที่ภูกระดึงครับ นะครับถ้าตามเส้นทางที่เห็นเนี่ยนะครับตามเส้นทางที่เห็นเนี่ยนะฮะ ภูกระดึงเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณชาลีบอกไปแล้วครับว่าเราเดินกันเนี่ยขึ้นจากข้างล่างขึ้นไป5 กิโลครึ่งถึงหลัง8 3 กิโลไปถึงที่พัก8 กิโลครึ่งนะครับ สมัยที่ผมเคยขึ้นเนี่ยเราชอบที่จะทำสถิติกันนะครับชอบทำสถิติกันว่าขึ้นได้เร็วแค่ไหนอะไรยังไงนะครับก็วัยรุ่นนะครับก็ชอบทดสอบชอบประลองกำลังกันนะครับก็ใช้เวลากันประมาณสัก2 ชั่วโมง นะครับ2 ชั่วโมงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็เยอะขึ้นนะครับทางเดินก็เปลี่ยนไปแต่ผมยังมั่นใจว่าสภาพไอ้เรื่องของหินของดินเนี่ย นะครับ ในงานวิจัยเนี่ยไม่ได้วิจัยกันอย่างลงลึกในรายละเอียดนะครับเพียงแต่บอกว่าใช้เสาไม่กี่ต้น นะครับใช้เสาไม่กี่ต้นนะครับลงเสาแล้วก็ตัดไม้น้อยนะครับการทำ EIA ก็ทำแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำอย่างครอบคลุมนะครับไม่ได้ทำคลุมทั้งป่านะครับถ้าจะบอกว่าทำ EIA เนี่ยเขาเท่าที่ดูจากในงานวิจัยนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่างานวิจัยเนี่ยทำเองหรือว่า มันเข้าคอนเซ็ปต์ของชื่อการเสวนาครั้งนี้ก็คือมโนขึ้นมานะครับคืออาจจะทำแค่เฉพาะตรงบริเวณรอบเสาหรือเปล่า บนภูกระดึงเนี่ยนะครับถ้าท่านดูตรงบริเวณรอบๆนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นชุมชนไปหมดแล้ว นะครับเป็นชุมชนไปหมดแล้วนะครับ ป่าข้างบนทั้งป่าปิดและป่าเปิดด้านหน้าด้านหลังเนี่ยถูกล้อมด้วยชุมชนที่เป็นชาวบ้านหมดแล้ว สัตว์ก็เคยเดินทางข้ามไปข้ามมาอยู่นะครับเอาละชุมชนอยู่ก็อยู่ไปแต่ทุกวันนี้สัตว์มันจะลงมาก็ลงไม่ได้ นะครับเวลากลางค่ำกลางคืนจะอยู่สบายๆคนขึ้นมาอีก นะครับและผมยืนยันนะครับว่ากระเช้าที่ผมไปมาเนี่ย ไม่มีประเทศไหนเลยที่ระบุไว้ว่ามีการขนส่ง คนขึ้นไปได้ชั่วโมงละ 4,000 คนเหมือนกับอย่างในงานวิจัยที่เอามาเสนอว่าอยากจะทำกระเช้าขึ้นภูกระดึง นะครับ ไม่มีฮะมันไม่มีกระเช้าที่ไหนรวดเร็วขนส่งขนาดได้ชั่วโมงละ 4,000 ผมยังไม่เจอ นะครับ แล้วในสถิติของนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปบนภูกระดึงเนี่ยนะครับถ้าดูจากสถิติเมื่อปีที่แล้วของกรมอุทยานเองนะฮะปี 56 ภูกระดึงมีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็หลักแสนนิดๆยังไม่ติด1 ใน 20ด้วยซ้ำไปถ้าหลักล้านเลยอันดับหนึ่งก็คือเขาใหญ่ นะครับเขาใหญ่ นะครับ แต่ทีนี้เอาละเมื่ออยาก จะทำขึ้นไปเนี่ย ผมก็อยากจะโต้แย้งกลับมาว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะเอาคนขึ้นไปแล้วจะบริหารจัดการได้นะครับในการที่พูดคุยกันเนี่ย แล้วก็ ข้อมูลจากที่หลายๆที่หลายๆคนเคยไปมา มีใครตอบได้บ้างว่าเรามั่นใจว่าการบริหารจัดการพื้นที่ในอุทยานที่ผ่านๆมาเนี่ยมันประสบความสำเร็จและไว้ใจได้ โครงการนี้เนี่ยบอกว่าดีทุกอย่างเลยแต่เป็นการบอกแบบขออนุญาตใช้คำพูดว่าหลับหูหลับตาและปิดตาและปิดใจด้วยเพียงแค่บอกว่าทำได้ ทำได้คือยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันเกิดกระเช้าก่อน ย้อนกลับไปที่คนในพื้นที่นะครับท่านมั่นใจเลยครับว่าเศรษฐกิจมันจะดีแล้วจะถึงท่านจริงๆพอกระเช้าเสร็จแล้วเนี่ยย้อนกลับไปปี 51 นะครับพวกผมเคยไปนั่งอยู่ที่กรมอุทยานอยู่ครั้งหนึ่งที่มีการประชุม นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเล็งเอาพื้นที่อุทยานหลายอุทยานที่เป็นอุทยานอันดับหนึ่งที่อยู่ในแถบอันดามันไปให้เอกชนเช่าทำโรงแรม ก็เกือบไป นะครับก็เกือบไป ตอนนั้นผมตั้งชื่อก็ตั้งชื่อแรงนะครับว่า เอาป่ามาผลาญอุทยานมาขาย แต่ถ้าสัมปทานที่นี่เกิดขึ้น มันเข้าคอนเซ็ปต์เดิมอีกแล้วครับในประเทศไทยมีอุทยาน 148 แห่งวนอุทยาน 122 แห่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอีก จริงๆผมอยากจะขยับสถานะของบนภูกระดึงเนี่ยเท่าที่เหลืออยู่เนี่ยจากอุทยานแห่งชาติให้เป็นเขตรักษาพันธุ์ การเข้าถึงมันจะยากขึ้นเข้าได้ไหมเข้าได้ครับเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวนี้กรมอุทยานเนี่ยลืมวัตถุประสงค์3ข้อหลักนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์สุรพลได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่า เพื่อศึกษาวิจัย นะครับข้อ2คือเพื่อรักษาป่า นะครับรักษาป่าและเพื่อสันทนาการแต่สันทนาการมันก็มีข้อจำกัดมันไม่ได้มีข้อไหนเลยที่บอกว่าเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว นะครับโจทย์อันนี้สำหรับกรมอุทยานนะครับสำหรับอุทยานสำหรับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับส่วน ในรายงานที่ได้มาเนี่ยมันไม่มีส่วนใดเลยที่บอกว่าจะช่วยกันทำให้มันฟื้นกลับขึ้นมาได้อย่างไรย้อนกลับไปที่กระเช้านะครับย้อนกลับไปที่กระเช้าว่ากระเช้าเนี่ยบอกว่าเพื่อความเท่าเทียมให้เด็กให้คนแก่เข้าไปได้อันนี้เด็กเราเจอทุกครั้งที่เราไป เจอเด็ก เจอผู้สูงอายุเจอคนพิการ ดังนั้นการเรียกร้องว่าครั้งหนึ่งในชีวิตขอพิชิตภูกระดึงโดยการขึ้นกระเช้าเนี่ยถ้าครั้งหนึ่งของท่านขึ้นไป แล้วมันทำลายป่าเนี่ยนะครับขอนะครับท่านหาที่อื่นไป ยืนยันครับว่าบางที่ไม่เหมาะกับบางคน นะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงวิสัยนะครับแต่ผมพูดถึงศักยภาพของการใช้พื้นที่มากกว่านะครับบางที่ไม่เหมาะกับบางคนนะครับบางคนขึ้นไม่ไหวไม่พร้อมท่านมีที่อื่นครับเพราะว่าอย่าไปเอาภูกระดึงเป็นตัวตัดสินเพราะว่าในโลกนี้หรือในแม้แต่ในประเทศไทยมีหลายที่ที่ท่านก็ไม่เคยไปแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตก็มีจริงไหมครับดังนั้นอย่าเอาตรงจุดนี้มาเป็นเงื่อนไขในการที่จะนำไปสู่การสร้างกระเช้า นะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่ากระเช้าเนี่ยมันทำได้แหละครับ รบกวนน้อยก็จริงมันสร้างแล้วมันขึ้นไปได้ก็จริงนะครับคุณชาลีบอกไว้เมื่อสักครู่ว่าเดินขึ้นยังเดินไม่ได้แล้วจะเดินเที่ยวได้ยังไงจากที่ทำการไปผาหล่มสัก10 กิโล700 เมตร ไปดูพระอาทิตย์ตก เดินกลับมาอีก10 กิโล700 เมตรท่านไม่หยุดกันเหรอครับ นะฮะแล้วเดินไหวไหมครับถ้าเดินขึ้นไม่ได้เดินไหวไหมครับอันนี้แค่เดินแบบเส้นทางหน้าผาไปหน้าผานะแล้วถ้าเดินรอบใหญ่ล่ะเดินทางน้ำตกแล้วไปออกหน้าผาแล้วกลับมาทางหน้าผา20 กิโล20 กว่ากิโลไหวไหมครับถ้าไม่ไหวทำยังไงต่อ เดี๋ยวมันมีถนนเดี๋ยวมันมีรีสอร์ทเดี๋ยวมีร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวมีเครื่องจักรมีอะไรต่ออะไรเข้าไปเต็มไปหมดทุกวันนี้ป่าปิดช่วงมิถุนาจนถึงเดือนกันยา4 เดือนป่ายังฟื้นไม่ทันเลย แล้วกระเช้าเนี่ยถ้าบอกว่าเอาคนขนขึ้นไปเนี่ยผมถามว่าถ้าสร้างกระเช้าไปแล้วด้วยเงินทุนเกือบพันล้านเนี่ย คนลงทุนไปแล้วกล้าหยุดกระเช้า3 เดือน4 เดือนไหมครับ กระเช้าเนี่ยถ้ามันหยุดแค่เดือนเดียวเนี่ย ปัญหาทางเทคนิคมันก็เกิดแล้ว แล้วถ้าเอาคนขึ้นไปอยู่ในช่วงฤดูฝนด้วย ผมชอบใช้คำว่าบรรลัยฮะ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆในมุมผมในสายตาผมผมมองว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆดังนั้นมันปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีกระเช้า นะครับ มันเป็นการนำหายนะขึ้นไป ตัวกระเช้ามันไม่ผิดหรอกครับมันเป็นเทคโนโลยีที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับแต่ มันเข้าใน concept 3หลักการของทางกรมอุทยานหรือเปล่า นะฮะอันนี้ภาพที่เห็นพวกนี้เนี่ยเป็นภาพจริงที่มาจากบนภูกระดึงนะครับ เด็กๆก็ขึ้นไปได้ความภูมิใจของภูกระดึงเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตรงนี้ครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีกระเช้าแล้วขึ้นไป แล้วขึ้นง่ายนะครับเมื่อไหร่ที่ขึ้นง่ายอะไรที่เป็นของง่ายมันหมดมูลค่าเร็ว นะครับผมยกตัวอย่างนอกเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับภูกระดึงไม่เกี่ยวกับธรรมชาติเลยครับ พอดีว่าผมมีส่วนในเรื่องของการดูแลคนที่เดินทางทั้งออกไปต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาในประเทศเมื่อไม่นานมานี้มีศิลปินเกาหลีมาแสดงในบ้านเราครับ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับแต่มันทำให้เป็นของหายาก เวลาคนจะเข้าไปเนี่ยมันล้วงหมดเลยครับมันตรวจจับดูหมดเลยครับท่านใครที่มีเพื่อนมีลูกหลานหรือใครที่เป็นแฟนที่เขาเรียกติ่งเกาหลีติ่งเกาหลีครับ มันล้วงดูหมดเลยครับมันกลัวกล้องเข้าไปดูมันทำให้ของหายากคนก็ยังอยากจะไป คนยังอยากจะชอบนะครับทั้งที่จริงๆแล้วบนภูกระดึงเนี่ยเราทำไว้เพียงแค่รักษาของเดิมเอาไว้นะฮะ ผมเชื่อว่า แค่ตรงนี้ฮะแล้วบริหารจัดการได้ขยะมันอยู่ที่การบริหารจัดการจำนวนคนก็อยู่ที่การบริหารจัดการไม่ได้อยู่ที่ว่าเอากระเช้าขึ้นไปแล้วมันจะดีนะฮะ ลูกหาบเมื่อมีกระเช้าลูกหาบเปลี่ยนสถานภาพจากผู้ที่รับจ้างอิสระเป็นลูกจ้างทันที ถ้ายังอยากทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับกระเช้า ผมเชื่อว่าเจ้าของสัมปทานเขาคงไม่ให้พื้นที่เอาลูกหาบมาขึ้นทะเบียนกัน คุณจะได้พื้นที่ถาวรโดยที่ต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยมาช่วยกันสนับสนุนมาขายของมาอะไรผมว่ายากมาก วันนั้นยิ่งไปฟังผลสรุปงานวิจัยครั้งสุดท้ายเนี่ยมีการนำเสนออีกนะ ว่าจะให้พวกลูกหาบหรือว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยได้เงินกู้ SME คนละ15 ล้าน ชาวบ้านมีโน้ตฮาวที่ไหนครับไปทำธุรกิจด้วยเงิน15 ล้าน เป็นหนี้กันหัวโตครับนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เมื่อก่อนเราเห็นทุ่งดอกกระดุมเงินแบบนี้ เห็นง่าย หาง่าย ดูง่าย แต่ถ้าหายนะมันขึ้นไป ดอกกระดุมเงินมันต้องเล็งกันขนาดนี้ ทุกวันนี้ขนาดว่ายังไม่มีกระเช้านะครับ เวลามันเห็นอะไรแปลกนิดนึงเหมือนสมัยก่อนนี้เนี่ยคำว่าแม่คะนิ้ง ขาบเหมยอะไรเนี่ย เป็นเรื่องที่สำหรับคนที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติเราเห็นกันมานานแล้ว นะครับ เราไม่ต้องรอหนังสือพิมพ์ประโคมข่าว แล้วก็ รถติดกันไปตั้งแต่อยุธยาไปจนถึงเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปเห็นอะไรกันแค่นั้น แต่พอไปถึงมันก็สายไปแล้วครับไม่ทัน นะครับ เพราะว่าเราขาดการวางแผนในสถานศึกษาก็เหมือนกัน เราก็ไม่ได้เคยสอนเด็กนะครับ ว่าเข้าไปเที่ยวพวกนี้จะเป็นอย่างไร ในต่างประเทศเขาจะมีการพาเด็กนักเรียนใน1สัปดาห์เนี่ยก็ต้องออกไปเรียนนอกสถานที่อย่างน้อย1หรือ2ครั้ง นะฮะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมฮะ แต่บ้านเราไม่มีฮะ หรือแม้แต่การเดินขึ้นไปเนี่ยในอุทยานแห่งชาติทุกแห่งนะครับ เดี๋ยวนี้คนขึ้นไปเนี่ยในแต่ละที่ขอให้ได้ไปเซลฟี่ ถ่ายรูปกลับมา แล้วก็บอกว่าไปมาแล้ว แต่ถ้าลองถามนี่ครับว่าบนภูกระดึงมีพื้นที่เท่าไหร่ พื้นที่ที่เปิดให้เดินมีเท่าไหร่ นะครับ ความสูงมันอยู่เท่าไหร่ นะครับ ข้อมูลความรู้ทางวิชาการเขาไม่รู้ครับ ถามว่าทำไมพวกผมไปเที่ยวกันไปดูนกไปดูดอกไม้ไปดูต้นไม้แล้วเห็นอะไร เห็นนกตัวหนึ่งมันเห็นระบบนิเวศทั้งระบบอะครับ นั่นนะครับคือสิ่งที่เราได้ แต่ที่ขึ้นไปแล้วก็ที่มองว่าสร้างกระเช้าพวกนี้ไม่มีในงานวิจัยที่บอกตรงนี้เลย แล้วจะให้ผมเชื่อได้ยังไง นะครับ ยังไงผมก็ไม่เชื่อนะครับ ระบบบริหารจัดการที่ดีนะครับ ถ้ามันมีดีกว่านี้นะครับ ไฟป่ามันไม่รุนแรงขนาดนี้ หรือถ้ามีมันก็ต้องช่วยได้มากกว่านี้ นะฮะ อันนี้คือไฟป่าที่เกิดบนภูกระดึงนะครับ ตอนที่ผมขึ้นไปเมื่อสักประมาณ 20 กว่าปีก่อนนั้นก็เคยไฟไหม้อยู่ก็ครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ ป่ากว่าจะฟื้นกลับมาเนี่ย ก็ใช้เวลาหลายสิบปี ขยะก็เยอะมากนะครับ และผมเชื่อด้วยตัวของผมเองนะครับว่าช้างที่อยู่ข้างบนเนี่ยมีโอกาสกระตุ้นคนจริงๆนะ เพราะว่าอาหารที่เขาได้รับเนี่ยมันก็ไม่พออยู่แล้ว เพราะว่าพื้นที่เขาถูกจำกัด นะฮะ แล้วอาหารของช้างวันหนึ่งตก 200 กิโล ท่านดูเถอะครับ ใครขึ้นไปภูกระดึงแล้วเห็นขี้ช้างเนี่ย ถุงพลาสติกอะไรอยู่ในนั้นเต็มไปหมด พวกนี้มันไม่ใช่อาหาร ระบบขับถ่ายไม่ดี ผมว่าเป็นช้างเจอที่ไหนมันก็เครียดนะครับ แล้วพอเครียดแล้วมันก็ดุนะฮะ แล้วพอเจ้าหน้าที่จะไปเก็บ เขาก็จะกินอยู่ครับมันก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างจะทำหน้าที่ของตัวเองก็ทะเลาะกันระหว่างคนกับช้างนะครับนี่เป็นบ่อขยะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับกระเช้าเลย นะฮะมันอยู่ที่ คนที่มีความรู้ที่ขึ้นไปแล้วคนที่มีความรู้ในการบริหารจัดการข้างบนต่างหากไม่เกี่ยวกับว่ามีกระเช้าแล้วจะช่วยขนขยะไปได้กระเช้านั่งได้6คนนะครับ แล้วจะเอากระเช้านั้นขนขยะลงไปแล้วก็ให้คนนั่งด้วย นะครับแทนที่จะมีการบริหารจัดการว่าไม่ต้องเอาขยะขึ้นไปไหม นะครับแล้วภูกระดึงมันเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะ ตีกรอบตัวเองได้อยู่แล้ว นะครับว่าเขาสกรีนคนของเขาได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาตินะครับถึงได้บอกว่า แต่ละที่ ไม่เหมาะกับบางคนนะครับบางที่มันไม่เหมาะกับบางคนจริงๆนะครับ แล้วถ้า อันเนี้ยที่ผมกล่าวว่ามันเป็นหายนะถ้ามันมีกระเช้าเนี่ยเพราะอะไรครับ ถ้าที่นี่เสร็จเมื่อไหร่ นึกภาพไว้เลยครับ ดอยเขาหลวงนครศรีธรรมราชดอยหลวงเชียงดาวนะครับภูสอยดาวและอีกกี่ภูอีกกี่ดอยครับ เมื่อโมเดลนี้เสร็จ ทุกคนจะอ้างสิทธิ์ความเท่าเทียมเหมือนกันหมด ว่าที่นู่นมีได้ที่นี่ก็มีได้ นะครับ มีอันหนึ่งครับที่ผมได้ไปดูจาก ในทีวีนะครับ คุณดำรงพิเดชนะครับท่านเป็นอดีต อธิบดีนะครับกรมอุทยาน แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ2 สมัยนะครับท่านบอกเอาไว้ว่า เรื่องขยะเรื่องคนเนี่ยนะครับ มันควรที่จะต้องใช้นะครับแล้วก็เอาคนขึ้นไปเพียงแค่ 3-4 ชั่วโมงแล้วเอาคนให้ลงให้เร็วให้หมด มีครับคนขึ้นไปบนภูกระดึงแล้วไม่ค้าง นะครับหรืออ่ะจะขึ้นไปในวันเดียวถ้าจะดูพระอาทิตย์ ขึ้นผมยกตัวอย่างนะครับ ทางขึ้นเมื่อสักครู่นี้คุณชาลีได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าอยู่ตรงระหว่างบริเวณผาหมากดูกับหลังแปด นะครับ จุดนั้นเนี่ยเดินไปถึงที่ทำการอุทยานประมาณ3 กิโล นะครับตีตัวเลขกลมๆแล้วกัน3 กิโลแล้วจากตรงบริเวณอุทยานเดินไปผานกแอ่นอีกประมาณเกือบ3 กิโล5 กิโลครับเขาจะต้องมาขึ้นกระเช้าข้างล่างตั้งแต่กี่โมง นั่นหมายความว่ากระเช้าจะเปิด24 ชั่วโมงใช่ไหม ใช่ไหมครับ แล้วตอนลงอ่ะ ถ้าคนอยากดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสัก เดิน10 กิโลมาที่ตรงบริเวณใกล้ๆกับผาหมากดู มืดแล้วนะครับ แล้วทำไงต่อครับต้องมีถนนไหมต้องมีไฟไหม นะครับ นั่นหมายความว่ากระเช้าต้อง24 ชั่วโมงถึงจะลงได้ในวันเดียวแล้วถ้าบอกว่า จองตั๋วเป็นเวลาสิเอาถ้าจองเป็นเวลาแล้วมาไม่ทันทำไง ศักยภาพในการเดินแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน นะครับ จึงยืนยันได้ว่า มันไม่สามารถที่จะ ขยับขยายให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นได้เศรษฐกิจมันดีเฉพาะเจ้าของสัมปทานเท่านั้น เมื่อสัมปทานได้แล้วผมเชื่อว่าการครอบงำเจ้าหน้าที่มีแน่นอนครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธุรกิจพอเศรษฐกิจเรื่องตัวเลขมันมีขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะถูกครอบงำโดยเจ้าของสัมปทานไม่กี่เจ้า ผมยืนยันครับว่าไม่กี่เจ้า ซึ่งก็ตอนนี้ก็มีอยู่แค่2บริษัท ที่ถูกระบุเอาไว้อยู่ในงานวิจัย นะครับปัจจุบันเจ้าหน้าที่ก็ไม่พออยู่แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องยากที่จะให้การบริหารจัดการ ของหน่วยงานภาครัฐควบคู่ไปกับการ หารายได้ จากนักลงทุน ยากมากครับผมว่าเป็นไปได้น้อยมาก นะครับตอนนี้ทุกคนอาจจะบอกว่า ทำไปเถอะมันทำได้ทำไมถึงจะมีไม่ได้ที่ไหนก็มีกันหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราถึงได้บอกว่า ท่านมั่นใจได้ยังไงครับ ท่านมั่นใจได้ยังไงว่า เมื่อมีกระเช้าแล้วหายนะมันจะไม่เกิดบนภูกระดึง ผมอยากให้ท่านที่ทำวิจัยหรือท่านที่สนับสนุนเนี่ยเขียนชื่อของท่าน เอาไว้ที่โคนเสากระเช้าทุกต้นนะครับว่าท่านมีส่วนร่วมในการผลักดันให้มันเกิดขึ้น นะครับอย่างที่สอง เมื่อวันที่ท่านอยากจะไปยื่นหนังสือ ให้กับคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะอนุมัติหรือให้เห็นชอบ กับการสร้างกระเช้า ผมอยากให้ท่านเปิดใจกว้างว่า ขอให้ท่านชวนพวกเราไปด้วยว่าวันนั้นจะมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งซึ่งเป็นฉบับที่คัดค้าน เราจะค้านกันด้วยเหตุผล นะครับผมอยากให้ท่านเปิดใจกว้างอย่าแอบไปครับ ไปด้วยกันก็ได้ครับ นะครับแล้วยื่นพร้อมกัน นะครับยื่นพร้อมกันหรือถ้าเปิดวงเสวนาหรือว่าเปิดโอกาสที่ถ้าครม.มีโอกาสรับฟังได้ก็จะยิ่งดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ย เพื่อที่จะให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับได้เปิดเผยสู่สาธารณะ นะครับหรือใครที่ยังไม่เคยขึ้นภูกระดึงนะครับยังไม่เคยทราบว่าข้างบนนั้นมันมีเสน่ห์อย่างไร นะครับแม้แต่กระทั่งคนที่ทำวิจัยเองเขาไปถามนักท่องเที่ยวถามบนหลังแปนะครับ ข้อมูลที่ได้ ล่าสุดถึงแม้ว่าจะหลายปีแล้วก็ตามข้อมูลนี้ไม่อัปเดตนะครับผมขอยืนยันแต่ก็ยืนยันได้ว่าคนที่เดินขึ้นทั้งหมดบอกได้เลยครับว่าไม่มีใครต้องการกระเช้านะครับท่านที่อยู่ในพื้นที่อาจจะบอกว่าคนนอกอย่าเกี่ยว คนในอยากได้คนพื้นที่อยากได้แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านมีสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วท่านก็ยังต้องการรายได้ จากนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างถิ่นอยู่ดี นะครับแต่ถ้านักท่องเที่ยวมันมาแบบฉาบฉวยถ้าครั้งหนึ่งเข้ามาแล้วเขาไม่มาแล้ว อะไรจะเกิดขึ้น นะครับ กระเช้านี่มันจะเป็นอนุสาวรีย์ที่ อุจจาระที่สุด นะครับแล้วมันจะเป็นโมเดลที่ทำให้อุทยานต่างๆเนี่ยเอาไปเป็นตัวอย่างธรรมชาติบ้านเรามันจะเหลือน้อยแล้วครับอัตราส่วนเขาบอกไว้แล้วครับพื้นที่ป่าควรจะมีประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับท่านดูแผนที่นะครับทางดาวเทียมนะครับณปัจจุบันกับย้อนหลังเอาแค่20 ปีพอครับ ทำไมป่าบ้านเราเปลี่ยนจากคำว่า ดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็นจนมันเหลืออยู่แค่หย่อมเดียว นะครับ สัตว์ป่าพูดไม่ได้ นะครับ แต่พวกผมพูดได้ นะครับพวกผมพูดได้แต่ไม่ใช่ว่าผมเข้าข้างสัตว์อย่างเดียวผมก็ยังอยากที่จะมี ชีวิตที่ ต้องการที่จะไปท่องเที่ยวอย่างเสรีนะครับต้องการการอำนวยความสะดวกต้องการความสะดวกสบายบ้างแต่สิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นอยู่ในลักษณะของกฎหมายอุทยานแบบนี้ดีอยู่แล้วครับ ถ้าจุดประสงค์เพื่อที่จะต้องการรักษาป่านะครับแต่ถ้าต้องการที่จะให้มีกระเช้าแล้วเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายอันนี้ผมยืนยันว่ากระเช้าไม่ได้เสียหายแต่เมื่อไหร่ที่มีกระเช้านั่นคือ ไม่ใช่พาหนะมันเป็นหายนะที่กระเช้านั้นจะนำขึ้นไปสู่บนภูกระดึงแล้วป่าที่นี่จะไม่มีดังนั้นเพื่อที่จะให้ความต่อเนื่องมันเกิดขึ้นวันที่ 30 นะครับเราจะเดินทางจากที่กรุงเทพนะครับไปถึงที่ภูกระดึงวันที่ 31 เราจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งด้วยคอนเซ็ปต์เดิมครับภูกระดึงเดินเองได้ไม่เอากระเช้าเพราะเรามั่นใจว่าถ้ามีกระเช้านั่นไม่ใช่หายนะนั่นไม่ใช่พาหนะนั่นเป็นหายนะของภูกระดึงและสัตว์ป่าและป่าไม้ของบ้านเราครับขอบพระคุณครับ